มาใส่เนี่ย
โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
สวัสดีครับ
ขี่รถ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขี่รถสวนกันคอยก็สิหักพวงมาลัยใส่อยู่อะ
เห็นอยู่บ่ยกมือใส่อะ
ป้านพี่บ้าโอ้โอ้มันใส่รองเท้าข้างเดียว
โอ้ฝั่งมวยนักมวย
นักมวยไปเตะเขาเลยดิไปเตะเขา
ใส่แองเกิลเนาะ
เอาแต่ว่าใส่ใส่ตีบอลก็ดีเลยมันหัดคอ
เลย
นักมวยเขาใส่แอดชิดมาแล้วนะครับ
เอาสิหักพวงมาลัยใส่อยู่ว่าหม่อง
ผมมารอบนี้คือส่งพี่เด้อ
อู้ยจะเห็น
เขาจอยลงไอ้นี่นะ
จะเห็นเรางวดในเราจอยในเรื่องนี้นะ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้เสื้อเบอร์แปดแล้ว
ที่นี่ตรงไหนวะ
นุนี่นุนี่
อ้าวฝนตกอะไรหนู
เออตัวกับนกเขาก็ได้
ยังยัง
น้ำแหลกเป็นอันนั้นตุ่มเอากันมาเป็นยังไง
เปลี่ยนเมนู
มาหอดบังในนี่แหละบังในชั่วโมงหนึงนี่แหละครับ
อืม
มาเอามาไปได้ตัวจะพูดไปกกอก
ไปในตัวจุไปกกอก
เอาหัวก็ลงไล่บ่
เออ
อ๋อโอ้แสดงว่าเขาไปโดนเติบเลยนะ
เอซีมีจะมามาทำไมชิด มาทำไม
อืม
ข่อยมาเบิ่งบ้านได้ยินข่าวว่าฝนตกน้ำท่วมงานผู้ใดวะ
ไป
หัวน้ำมหาศาลเนอะจังวะ
เอาเปียกอยู่บ่กัปตันกินเนี่ยมาต่อยจงไว้ให้หนึ่ง <laughs> เงาเสียบ
มีการบ่งให้กินแต่ให้จงหอยให้อันนึง
โอ้ หาอันหุ่นเนื้อเนี่ย
อหย่าง
ถ่ายคลิปก่อน
เขาไปเฮ็ดฉันเฮ็ดบ่เป็นฉันยอมแพ้ฉันเฮ็ดกับเขาวไม่เป็น
กัปตัน
โอ้ดังไฟเห็นหยังวะ
เดี๋ยว
ต้มใส่นี่ก็ได้
เฮ็ดอยู่หม่องใดมาแม่มาหาแนวให้แม่
พูดแล้ว มีรถอยู่ข้างใน
เอาคือบ่ต้มนี่
เนี่ยมันต่ออยู่หันอยู่
ได้ดังหรอแม่เสียดายท่านฮะ
เลี้ยงหน้าบ่ถึงบ้าน
โอ้ยน้ำล้างถ้วยเด้อเนี่ย
บ่
เปิดแก๊สเองโลด
ขออนุญาต ขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อ
ไปเลยครับ
ครับผมขอบคุณมากแม่มาต่อย
เปิดไฟแหน่บ่เห็นหง
มานั่นเด้ป้ากันเสียบปะแม่
เดี๋ยวปักเนาะ
โอ้มันแท้
ของ ของใครวะฮะ
ยังได้สั่น
อันนี้
หน่อยโว้ย
เก็บนุบุกครัวของแม่ไอพี่หนูนานะครับเซเลน่านะครับ
ขออนุญาตนะครับผม
ขออนุญาตแล้วนะครับ ขออนุญาตแล้ว ขออนุญาตเจ้าของพื้นที่แล้ว
โอ้ย
ยัง
เยี่ยม
โอ้ยหาลูกเอ้ย
เสียงถามว่าแต่ไก่แต่วันนี้
ได้ไหม
นึกว่าโต๊ะป้าอันนั้นไว้ให้แม่ถือมีดไปย่างดี
อีหยัง
เอา
เสียงเอินให้ไปแต่ไกลเลยว่า
คือเอามาเปิดข้างนอกอะ
ห่วยจักแล้ว
กอกข้างในกับมี
มันก็เปิดเอาอยู่ข้างนอกแล้วก็โอ้โหเนาะ
สลากเกือบ
บ้าเนาะลูก
โอ้ยไม่จาก
เอาน้ำมา เอาน้ำมาหยัง
พวกน้ำข้างในกับมีมาเปิดข้างนอกเซ้ย
ล้างผักบ่
นะลูก
เอาบ่เผาก่อนสิ
บอกแล้วเขาเห็ดมาเรียบร้อยแล้วดำเสร็จ
หนังเขาบ่ได้ได้เผาเด้อ
เอาเห็นยัง
ขนบัวบ่
มึงไงคนบัวมันเต็มอยู่แหม
ลูกกินบ่ได้เด้
อื้อพี่น้องพอครัวเพิ่น
พ่อครัวหัวป่า
ก็ละถืออันมีดไปย่างดี ถือถ้วยไว้ถือมีด
เอามันติดจังไดแก๊สอันนี้นะ
เอาปุ่มน้อยๆมันกดไปปุ่มน้อยๆขาวๆมันกดไป
เป็นวะนี่เป็นวะเนี่ย โอ้ระดับเชฟไหม ระดับเชฟ กดปุ่มกดปุ่ม
ปุ่มน้อยขาวบ่กดมันก็บ่เป็นเด้พี่น้อง
อยู่พี่
มีดก็บ่มีคนรับ
โอ้ยจะเอามาเสื่องไว้หยังดอกข้างใน
เอามันเป็นตู้มันแหม ได้แล้วไปบัดนี้
ไหนละครับ
ไม่ไฟรูดมันสิไม่ได้ขากันเลย
อ่าตัว
โอ้เขาล้นแบบนี้เลยบ่มาฐานครับวิธีลนขนบัวมันนะครับขนบัวคือขนอะไรเนาะ
คนน้อยมัน
ขนบัวคือคนคนเล็กๆครับคนน้อยๆกำลังจะปลง
ขนขนขนท่ารกบ่
คนทางลกมันเพิ่ง
คนกำลัง
อืม
เกิด
จะปลงตามนั่นละ
มันก็สีหอมมันเนาะบัดนี้
อืม
ที่เราซื้อมาจากตลาดนะเขาไม่ได้ไอ้นี่ให้เราเลย
เป็นได ไก่งามบ่ไก่
เขาเจ้าเอาขมิ้นทาบ่นี่เนาะ
โอแมนมันเป็นแบบนั้นพัน
เหลืองเหรอ
สีผสมอาหารบ่
บ่สีไก่นี่แหละ
พันนี่
พันเหลืองบ่
แมน
ตัวใหญ่จักบาทตัวใหญ่น่ะ
ซ้ำกัน
สองร้อยกัน
สองร้อยกว่าบาท
มันเป็นตาหยาบกว่า <laughs> อหลีเด้
ไก่เฒ่า
อืม
ก็แม่นนั่นแหละ
เราย่อให้เอา
คนยั่วให้เอาก็เอาบ่บัดนี้
บ่
บ่แล้วข่อยก็เบิ่งเป็นอยู่เห็นว่าก็ได้สิมายั่วข่อยเอ้าตัวนี้เพิ่นว่าโอ้ยมันหยาบว่าแม่นใหญ่ว่ะ
บอกก็บ่อยากกินดอกหญ้าปานนี้เด้
อืม เดี๋ยวก็รุดเจ้าบ่รับผิดชอบข่อยเด้
เพิ่นสิว่าเห็นว่ารู้สักคนนี่แม่อยู่นี่เด้อ
โอเคโอเคมันหินบ่
หินบ่มันขมอยู่เด้ตัวสิไปเอาอยู่หนังหิน
อ๋อนี่ ชุดเขาซื้อมานี่สามารถต้มได้พอดีนะ เปลี่ยนเมนูกระทันหันนะครับ
รู้เหรอว่าสิกลัวก็บ่กลัวจ้า
ลุงเพิ่นอยากซดน้ำอะ โอ้สูตร
ไปเอาใบมะขามอ่อนมาท่านก็ใส่อันนั้นเนาะ
สูตรลับมีด
ได้บักขามเอา
ใส่มะขามเปียกเนาะ
น้ำเปียกก็ได้
ไปแล้วแม่เป็นเด้ออย่าลืมปิดแก๊สให้เด้อ
บ่แล้ว
หมอต้มอยู่พุ่นบ่
แม่น
ช่วยกันทำมาหากินตัว โอ้ชิมยังลงทะละแล้ว
ตั้งไว้จ้ะไอ้ครบแล้วเด้
หืม อันนี้ก็
ตั้งไว้ได้ไอ้ครบแล้ว
เดี๋ยวซื้อทายให้ก้อนตอนแรก สวัสดีครับผม
โอ้ โอ้โอ้
ครับเรากำลังลนไก่นะครับ
เมนูวันนี้จากไก่ใต้น้ำเป็น
ต้มนะครับต้มต้มเอา
ต้ม ต้มนะครับ เพราะว่าลุงอยากซดน้ำเนาะเราก็ปรับแผนเปลี่ยนแผนได้ทุกสถานการณ์นะครับผมเพราะเครื่องเราก็ซื้อมาเผื่อแล้ว ไม่ได้หาอะไรเพิ่มเติม
ไก่เยอะครับ เราก็จะทำการล่างก่อนนะครับ
อ๋อต้องล้างพร้อมบ่นี่บ่อมน้ำบ่
เราก็จะทำการชำแหละ
แล่แล่แล่โอ้มีดคมดีแต่ว่า
อันนี้เป็นสูตรไทยมันนะครับ ว่าจะ เอาส่วนไหนออกก่อนนะครับผม
ขาออกอืมนี่ครับเลาะตรงข้อมัน
ครับผมต้องรู้จักข้อมันนะ ถ้าหูถ้าหูมองมันนี่ ง่ายเลยเลย
แม่นบ่
โดยเฉพาะมองนี่.